สนับสนุนโดยบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับหรือจะรับเงินสดกลับบ้าน ต้องลิสซิ่งกสิกรไทย เลคอนโปรดักต์คาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่รักสุขภาพหาซื้อดื่มกันครับ หาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Character คนมีสไตล์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับ สนับสนุนโดย ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร เครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่าน หาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่าน ทั่วประเทศไทย ภัตตาคารเล่งหง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ที่เปิดมากว่า 50 ปี บริหารความอร่อยโดยเฮียซงเล่งหงและครอบครัว อร่อยกันได้ที่สาขาพระราม 2 และสุขุมวิท 62 เท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ เรากลับมาพูดคุยกับอาจารย์ไพฑูรย์นะครับ ผู้ทำหนังสือศิลปะจากการพับผ้าขนหนูครับ อาจารย์ครับทำงานอยู่ที่นั่นบนเรือครูซนี่ 10 กว่าปี
10 กว่าปีครับ
รวบรวมแบบของการพับผ้าขนหนูที่บอกว่าสามารถสร้างความประทับใจให้คนอเมริกันเยอะแยะเลยนะครับ กลับมาประเทศไทยพกความฝันกลับมาประเทศไทยได้ทำอย่างที่ตัวเองฝันไว้ไหมครับ
จากการออกคิดแบบอะไรต่างๆ รวบรวมแบบตรงนั้นใช้ความยากลำบากพอสมควรก็เกิดความฝันที่ว่า เราจะต้องทำเป็นหนังสือ
ครับ
เพื่อที่เอากลับไปเรามองตลาดได้แล้วว่าถ้าเราขายอยู่ที่นั่นอ่ะบนเรือส่งขายที่บริษัทเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นยอดที่ค่อนข้างสูงเพราะความต้องการเยอะมาก
เพราะว่ามีคนเนี่ย
คนรอซื้ออยู่
เขาชอบอยู่แล้ว
คนชอบอยู่แล้วเป็นล้านคน
โอ้
เป็นล้าน
แล้วอาจารย์กลับมาเริ่มต้นทำฝันของตัวเองยังไงครับผม
ตอนนี้ก็ความยากลำบากที่สองซึ่งมันบางอย่างที่เราคิดไว้จะทำเนี่ยเราจะคิดเข้าข้าง คิดง่ายหมายความว่ามันน่าจะทำง่ายๆไม่ยากแต่จริงๆแล้วการทำหนังสือขึ้นมาแล้วเป็นหนังสือแนวซึ่ง แม้กระทั่ง ผู้ที่เขามาออกแบบหนังสือให้เราต่างๆเนี่ยเขาไม่มีแนวทางอะไรทั้งนั้นว่าควรจะอะไรเป็นยังไง
ครับ
ไม่ง่าย
อืม
นอกจากการทำหนังสือแล้วเนี่ยมันต้องรองรับด้วยการเปิดบริษัท
ครับ
เพื่อที่ให้หนังสือได้เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทเพื่อในการค้าขายข้างหน้า
ในระยะยาว
ระยะยาวแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยที่จะเกิดการก๊อปปี้กันอะไรต่างๆเนี่ย
ครับผม
เป็นเหมือนกับการจดทะเบียนไว้
ครับผม
ครับก็ใช้เวลากับใช้ทุนรอนพอสมควรตรงนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ในที่สุดก็ได้หนังสือขึ้นมา
ทำออกมาสำเร็จเลย
ทำมาสำเร็จ
เล่มแรกนี่มีกี่แบบในการพับผ้าขนหนูครับ
เล่มแรกก็มี40แบบแต่ถามว่า
40 แบบ
ภูมิใจมากกับหนังสือเล่มแรกภูมิใจมันครั้งหนึ่งชีวิต
ดูแล้วนั่งยิ้มทั้งวันเลย
มันภูมิใจแต่ว่า
<laughs> เนี่ยฝันของฉัน
เราย้อนกลับจากความภูมิใจซึ่งเราไม่ได้ทำเก็บไว้ดูเองไง
ครับ
ตรงนั้นมันก็จบภูมิใจก็นั่งดูหลังอาหารก็นั่งดูไปก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่จริงๆแล้วเราต้องการขาย
อ่า
ทำยังไงถึงจะขายได้
ครับ
เพราะเราก็ลงทุนแล้วเราก็ไม่ทำงานแล้วเพราะว่าเรา
คือออกแล้ว
ออกแล้ว
ไม่ทำงานแล้ว
มาเลิกแล้ว
มาทำเป็นจริงเป็นจังเลย
แล้วก็กลับไปเป็นคู่ค้าดีกว่าเป็นลูกจ้าง
อ่า
ความคิด
ความคิดของเรา
ก็ต้องหยุดความเป็นลูกจ้างเพื่อเป็นคู่ค้า
ครับ
ใช่ไหมการติดต่อค้าขายเขาค้าขายไม่ใช่เอาของลูกน้องมาใช้ไม่ได้ขายถูกก็ลูกน้องก็ขายถูกหน่อย
อ่า พอทำเสร็จเรียบร้อยผลิตในประเทศไทย
ผลิตพิมพ์ใน
แล้วไปขายลูกค้าคนไหนเป็นรายแรก
ตอนแรกที่ทำหนังสือเสร็จเนี่ย เราก็พิมพ์บ้านเรานะพิมพ์แค่ 1,000 เล่มเนี่ยหมายความว่าเราพิมพ์มาเพื่อให้เป็นหนังสือตัวอย่าง
1,000 เล่ม อืม
เราพิมพ์เพื่อให้กำหนดว่าอันเนี้ยมันเป็นลิขสิทธิ์ของเราเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเรา
ครับ ครับผม
ให้มันเป็นรูปธรรม
ครับ
แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยความยากลำบากที่จะขายเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควร เสร็จแล้วเรามีแนวคิดอยากจะขายหนังสือในกลุ่มลงเรือที่เรากำหนดว่าเราจะขายเขาเป็นหนึ่งกลุ่ม
อืม อืม ครับ
กลุ่มอื่นก็มีร้านหนังสือกลุ่มทั่วๆไปอะไรต่างในต่างประเทศซึ่งมั่นใจว่าคนอเมริกันเนี่ย
ทั่วไป
เขารับแน่ๆเขาชอบ
ครับ อืมแล้วได้เราได้ไปขายบนเรือที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็น target หรือกลุ่มเป้าหมายของเราไหมฮะ
ก็ยังใช้เวลาอยู่เหมือนกัน
ครับ
ตอนแรกก็เนื่องจากว่าเราไม่เชี่ยวชาญในการติดต่อค้าขาย
ครับ
บริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ง่ายที่เราจะเจาะเข้าไปถึงจุดที่มีอำนาจในการตัดสินใจหรือในการพิจารณา
อ่า ครับผม
ในระบบโครงสร้างในระบบใหญ่มากๆอันนั้นก็มันเป็นเรื่องที่เราก็ใช้เวลาพอสมควร
ครับ ครับ ครับ
เป็นของที่เขาก็ต้องการ
อ่า
สิ่งที่ผมกล้าพูดว่าเขาต้องการเพราะว่า หนึ่งมันเป็นรายได้เขาซื้อเรา3เขาขาย15
อ่า ก็สร้างรายได้ให้เขาด้วย
รายได้เขาก็เยอะมากสองก็คือสิ่งที่ ที่เอาไปขายเนี่ย ลูกค้าเขาต้องการ
อืม
คนอเมริกันที่มาเที่ยว cruise เนี่ยเขาบอกปากต่อปากปากต่อปากเขาเห็นเขาก็อยากได้ต้องการเอาไว้เป็นจุดขายของตัวเอง
เขาอยากซื้ออยู่แล้ว ครับ
มากกว่าคู่แข่ง ถ้าอยากจะได้วิธีการพับตุ๊กตาผ้าขนหนูอะไรต่างๆเนี่ย
ครูซฉันมี นี่ขาย
take cruise กับ บริษัทนี้บริษัทนู้นก็ไม่มีเนี่ย
อ่า อ่า
ใช่ไหมบริษัทนู้นก็ต้องเอาไป entertain ก็ต้องไปนั่งเรียน รู้กันก๊อปปี้กันไป
กลับกลายเป็นสิ่งที่อาจารย์คิดขึ้นมาเนี่ย
นี่ก็จุดขาย ฮะ
กลับกลายเป็นจุดขายของเขาไปเลย
มันกลายเป็นจุดขายของเขาในปัจจุบันตามที่เราคิดจริงๆ
ในที่สุดก็ถือว่าประสบความสำเร็จละ
ประสบความสำเร็จ
สามารถได้ไปขายบนเรืออย่างที่เรา
ได้ขายบนเรืออย่างที่เราต้องการนั้น
แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากเลย
ได้ความสูงมากเขาสั่งครั้งละแสนเล่ม
ครับผม โอ้ครั้งละแสนเล่มท่านผู้ชม
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งเขาก็ขายปี100,000ปี100,000อยู่
โอ้โหนี่นะครับฝันของเขา
ครับ
ของอาจารย์ไพฑูรย์ที่คิดว่าเอาสิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งผมชอบที่อาจารย์ไพฑูรย์คิดก็คือว่าเริ่มต้นลำบากหน่อย เราคิดครั้งเดียว
ครับ
ทำเป็นลิขสิทธิ์แบบฝรั่งเขาทำ
ครับ
อย่าทำเหมือนแบบคนไทยเรา ซึ่งผมเชื่อว่าหลายท่านที่ดูรายการเราอยู่ก็คงเคยคิดทำอะไรออกมาเสร็จปุ๊บก็มีคนลอกเลียนแบบเรา
ถูกนะ
แต่อาจารย์ไพฑูรย์เนื่องจากอยู่ที่ต่างประเทศมา10 กว่าปีก็เลยคิดต่อยอดไอ้สินค้าตัวเนี้ยแม้แต่การพับผ้าขนหนูฉันก็สามารถทำเป็นเงินได้ ในที่สุดก็ ทำเป็นเงินได้จริงๆ
ครับ
ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมล่ะครับเชื่อหรือไม่ว่าหนังสือที่อาจารย์ พิมพ์ขึ้นมาเนี่ยที่บอกว่าขายเนี่ยทีละเป็นแสนเล่มบนเรือครูซนี่ทุกวันนี้เนี่ยผ่านมาระยะเวลาหนึ่งเนี่ยอาจารย์พิมพ์ขึ้นมากี่เล่มแล้วครับ
พิมพ์เองพิมพ์ขายเนี่ยอยู่ประมาณสัก5-6 แสนเล่ม
5-6 แสนเล่ม
ครับ
แล้วก็ยังมีเล่ม1เล่ม2เล่ม3อะไรพวกนี้ออกมาอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ก็หลังจากคือนั่นคือกลุ่มตลาดเดียว
ครับ
มันเป็นโชคดีแต่ว่าไม่ถึงที่สุด
ครับผม
หมายว่าเรายังอยู่ ในผู้ผลิตที่ผู้บริโภคเอาเปรียบอยู่
อ่า
ก็คือ เราไม่เชี่ยวชาญเรื่องการค้า
อ่า
เราไม่สามารถที่จะมองความต้องการของเขาว่าต่อรองทางธุรกิจได้เหมือน
ครับ
บริษัทใหญ่ๆสากลเนี่ยเขาทำเพราะนั้นหนังสือเราก็จะตกเป็นถูกตีกรอบให้ขายให้เขาอย่างเดียว
ครับ ครับผม ถูกจำกัดไว้ถูกเอาเปรียบอ่ะ
กำหนดเรื่องราคาถูกจำกัดเรื่องราคาเรื่องตลาดเขาก็ตีกรอบเรา
อ่า อ่า ครับ
ซึ่งหนังสือเนี่ยถ้าผมตัดสินใจไม่ผิดถ้าผมมีทีม ที่ปรึกษาด้านการค้าขาย สินค้าแบบเนี้ยเก่งๆนะผมคิดว่าโอ้โหหนังสือนี่มโหฬาร
ครับ
บริษัทใหญ่ๆอย่างนี้เยอะมี 2บริษัทอยากจะซื้อไม่ได้ติดกันอยู่แล้วราคามันควรจะได้เยอะ
ครับ อ่า
และเป็นสินค้าซึ่งไม่มีใครทำมันเป็นเล่มเดียวในโลกจริงๆ
อ่า
ที่คิดขึ้นมาก่อน
ครับผม
แล้วคนอื่นก็ทำไม่ได้แล้วเพราะเราคิดมาแล้ว
ครับผม
มันก็เป็นเรื่องที่ว่าเป็น สินค้าดูเหมือนง่ายอ่ะคนที่ต้องการนี่มีหลายหลายสิบเป็นร้อยล้านคน
จริงๆดูเหมือนง่าย
ดูเหมือนง่ายอ่ะ
เอาผ้าขนหนูมาแล้วก็มาพับพับซ้ายพับขวาจับนู่นจับนี่ออกมาเป็นรูป
ฮะ ครับ
สัตว์ต่างๆ
ถูกเขาไม่ได้
แต่กว่าจะคิดได้อะ
อยาก
มันยากอาจารย์
แล้วก็อีกอย่างลูกค้าที่ซื้อหนังสือเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องการตุ๊กตา มันเป็นหนังสือที่ให้ความสุข ซื้อความสุขในนี้
ของครอบครัว
ที่จะเอาไปเชื่อมระหว่างคนให้กับคนรับมันอยู่ในนี้
เออจริง
ความรู้สึกมันมูลค่ามันมากกว่า
สมมุติว่าเรากลับบ้านไปนี่แฟนพับผ้าขนหนูล้อโอ้โห ให้ความรู้สึกนะ
ลูกพับ
ลูกพับให้พ่อ
แม่พับให้ลูกเล่น พับตัวหนึ่งก็เกินราคาหนังสือละความสุขมันซื้อไม่ได้ไง
อ่า
เราไปหาไม่ได้ด้วย
ใช่ อาจารย์คิดอย่างนี้เนี่ยผมว่าใช่เลยอ่ะ
มันหาได้อย่างอื่นไง เพราะว่ามันถึงผมว่าทำไมหนังสือนี้จะไม่ตายเพราะมันเป็นหนังสือของความสุข
อ่า
แล้วก็เป็นหนังสือที่เอาไปใช้กับธุรกิจที่ให้ความสุขคนได้อีกไปใช้ในโรงแรมไปพับเป็นอาชีพผมเคยไปสอนพับให้ผู้ต้องขังดูนะเข้าไปในเรือนจำผมก็ไปนะ
อ่า ครับผม
เพราะว่ามันเป็นความสุขที่เราจะให้เขาไง
ไปสร้างความสุขให้เขา
สร้างความสุขเล็กน้อยยังไง มันไม่ใช่แค่หนังสือไง
ครับ
คิดก็จะตายอยู่แล้วมาเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์
ครับผม
เอาแบ่งๆกันไปความสุขไม่เป็นไร
แต่สิ่งหนึ่งผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยทำให้เขารู้จักคนไทยมากขึ้น
อันนี้
ว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องราวของคิดโดยคนไทย
ก็ถูกต้องแต่ว่าด้วย เราไม่ได้โปรโมทไง
อืม
มันไม่มี record
อ่า
มันเป็นความที่มันเป็นด้วยโลกโซเชียลอะไรต่างๆที่จะเข้าไปหาข้อมูล
อ่า ครับผม
มันคือความจริงที่เป็นหนังสือเล่มแรก
ท่านผู้ชมครับคุยมากับอาจารย์ไพฑูรย์2ช่วงของรายการแล้วนะครับขอบอกว่า create เรื่องราวของการพับผ้าขนหนูนี่ต้องยกให้อาจารย์ไพฑูรย์เลยนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าผมจะส่งลูกชายผมครับนิกเล่งหงไปที่บริษัทของอาจารย์ไปดูการพับผ้าของอาจารย์ไพฑูรย์ว่า ความ create ของอาจารย์มากมายขนาดไหนทำไมหนังสือของอาจารย์ถึงขายไปได้ ยังต่างประเทศได้ปีละหลายแสนเล่มเลยครับเดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาพูดคุยกันช่วงหน้าครับ